เป็นเวลากว่า 135 ล้านปีมาแล้วนะครับ ที่ไดโนเสาร์เคยเป็นผู้ครอบครองโลก และอาจจะยังครอบครองโลกจนถึงปัจจุบันนี้ก็ได้ ถ้าหากไม่เกิดเหตุการณ์อุกกาบาตตกเมื่อ 65 ล้านปีก่อน จนทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปหมด มันดูน่าสงสารนะครับ แต่ก็อาจดีแล้วที่พวกมันไม่ได้อยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้ เพราะสิ่งมีชีวิตบางสายพันธุ์ในอดีต มันก็น่ากลัวกว่าที่เราจะจินตนาการได้ และในวันนี้เราจึงขอนำเสนอสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์บางสายพันธุ์ที่คิดว่ามันน่ากลัว ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลย สิงโตทะเลแห่งยุคไทแอสซิก โนโทซอรัสนะครับ หมายถึงสัตว์เลื้อยคลานเทียมที่อยู่ในช่วงยุคไทแอสซิกที่สูญพันธุ์ไปแล้ว มันมีลำตัวความยาวอยู่ที่ประมาณ 1-4 เมตร สามารถพบเจอได้ในประเทศเยอรมัน ฝรั่งเศส ในทวีปยุโรป แล้วก็ทางตอนเหนือของทวีปแอฟริกานะครับ มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานยุคแรกๆ ที่ได้มีการปรับตัวลงไปใช้ชีวิตอยู่ในทะเล เพียงแต่มันยังมีวิวัฒนาการที่ไม่สมบูรณ์มากนัก โดยขาทั้งสี่ข้างของมันยังคงเป็นนิ้วเท้าที่มีพังผืดขึงระหว่างนิ้วอยู่ ซึ่งยังคงไม่เปลี่ยนไปเป็นครีบ เหมือนสัตว์เลื้อยคลานทะเลในช่วงยุคหลังๆ จึงคาดว่ามันอาจใช้ขาทั้ง4ในการพุยน้ำ และใช้หางที่มีครีบเล็กๆ คล้ายกับใบพายในการโบกไปมา เพื่อว่ายน้ำและควบคุมทิศทางนั่นเอง สันนิษฐานกันว่าในช่วงเวลานั้นมันอาจใช้ชีวิตคล้ายกับสิงโตทะเล หรือแมวน้ำในปัจจุบันก็เป็นได้ โดยที่พวกมันจะลงไปหาอาหารในทะเลก่อน แล้วจะกลับขึ้นมาพักผ่อนบนชายฝั่ง หรือโขดหิน และเนื่องจากขาทั้งสี่ข้างของมันมีความแข็งแรงเป็นอย่างมาก พวกมันจึงสามารถที่จะคืบคลานอยู่บนบกได้ โดยอาหารทะเลส่วนมากที่พวกมันกินนะครับ ก็จะเป็นปลา เป็นหมึก แล้วก็สัตว์น้ำเล็กๆในยุคนั้น อีกทั้งมันยังมีฟันที่แหลมคมคล้ายกับสิ่วที่ยื่นออกมาจากปากของมัน เพื่อคอยจับเหยื่อที่ตัวลื่นๆจากน้ำ นี่ขนาดมันยังวิวัฒนาการไม่เต็มที่นะเนี่ย ยังน่ากลัวอะไรได้ขนาดนี้ แมงป่องทะเลยักษ์ ทีมนักบรรพชีวินวิทยาได้ค้นพบซากฟอสซิลที่มีก้ามของแมงป่องทะเล และสันนิษฐานว่ามันมีอายุไม่ต่ำกว่า 350 ล้านปีแล้วนะครับ ครั้นเมื่อนำมาประมวลผลผ่านระบบคอมพิวเตอร์ทำให้ทราบว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้ในอดีตพวกมันมีขนาดตัวใหญ่ได้ถึง 2 เมตรเลยทีเดียว มันคือยูริเทริดแมงป่องทะเลยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบมา มีการสันนิษฐานว่าฟอสซิลแมงป่องทะเลที่ถูกค้นพบนี้ มีวิวัฒนาการมาจากยาเอเคิลออฟเทลุสเลนาเนียเอซึ่งเป็นแมงป่องโบราณชนิดหนึ่งที่พบได้เฉพาะในทะเลแถบประเทศเยอรมนีเมื่อ 390 ล้านปีก่อนเท่านั้น และนักภูมิศาสตร์บางรายเชื่อว่าเจ้าแมงป่องทะเลยักษ์นี้น่าจะเกิดขึ้นในยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่มีก๊าซออกซิเจนในชั้นบรรยากาศเป็นปริมาณมาก อีกทั้งเจ้าแมงป่องทะเลยักษ์โบราณชนิดนี้ยังเป็นสัตว์ที่กินเนื้อทุกชนิดไม่เว้นแม้กระทั่งพวกเดียวกันเอง โดยมันจะทำการต่อสู้กันและจะกินฝ่ายที่แพ้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่กระตุ้นให้เจ้าสัตว์ดึกดำบรรพ์พวกนี้ต้องมีขนาดตัวที่ใหญ่เท่าที่จะทำได้เพื่อความอยู่รอดของพวกมัน และยังเชื่อว่ายูริเทริดหรือแมงป่องทะเลโบราณอาจเป็นบรรพบุรุษที่อยู่ในน้ำของแมงป่องในปัจจุบันก็เป็นได้ครับ หมูนรกดึกดำบรรพ์ เอนเทโรดอนเป็นสัตว์ในยุคโบราณที่อาศัยอยู่เมื่อราว 16 ถึง 37 ล้านปีก่อน และอาศัยอยู่ในพื้นที่หลากหลายตั้งแต่อเมริกาจนไปถึงเอเชีย เอนเทโรดอนมีน้ำหนักตัวประมาณ 900 กิโลกรัม และมีขนาดตัวใหญ่ รวมไปถึงยังมีเขี้ยวที่แหลมคมเป็นอย่างมาก มันจึงได้รับการตั้งฉายาว่าหมูนรก ซึ่งสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดของพวกมันก็คือเดโอดอน เอนเทโรดอนตัวเล็กนั้นจะมีขนาดตัวเท่ากับกวางที่โตเต็มวัย ส่วนเอนเทโรดอนตัวใหญ่ก็จะมีขนาดตัวพอๆกับม้าเลยทีเดียวนะครับ จากการตรวจสอบฟอสซิลของมันพบว่าเอนเทโรดอนเนี่ยมันมีหัวที่ใหญ่และหนักมาก เวลาที่ต่อสู้กันเนี่ยมันสามารถที่อ้าปากงับหัวอีกฝั่งได้เลย นอกจากนั้นมันยังมีเขี้ยวที่แหลมคมขนาดใหญ่พอๆกับแขนของคนอีกด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าฟันด้านหน้าของมันจะใหญ่ แต่ฟันด้านในของมันกลับเรียบ ซึ่งนั่นเป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ว่าพวกมันสามารถกินได้ทั้งเนื้อแล้วก็พืช อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจของเอนเทโรดอนคือ พวกมันนั้นดูเหมือนว่าจะไม่ใช่บรรพบุรุษหมูป่าตามชื่อหมูนรกอย่างที่เราคิด แต่ในทางกลับกันนะครับ พวกมันเนี่ยมีความใกล้เคียงกับสัตว์ในตระกูลฮิปโปหรือวาฬมากกว่า ตั๊กแตนยักษ์ เชื่อว่าหลายคนอาจกลัวตั๊กแตนนะครับ เพราะด้วยขาที่แหลมคมคู่หน้าอีกทั้งลักษณะบริเวณที่ปากของมันก็ดูเหมือนว่าพร้อมจะกัดได้ทุกสิ่ง ไม่เว้นแม้กระทั่งงูที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวพวกมันมาก งานนี้ต้องบอกเลยครับว่าขนาดตัวไม่เกี่ยวครับ ใส่เดี่ยวได้หมด แต่นั่นอาจจะยังไม่ทำให้คุณขนลุกพอ ถ้ายังไม่รู้จักกับเจ้าตั๊กแตนไททันออปเทล่าบรรพบุรุษของตั๊กแตนปัจจุบันหลายสายพันธุ์ มันมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าตั๊กแตนปัจจุบันมากครับ แต่มีขาหลังที่ไม่แข็งแรงมากนัก จึงทำให้พวกมันกระโดดไม่ได้ แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคในการล่าเหยื่อของมัน เพราะมันมีขาหน้าที่ทรงพลัง ต่อให้เหยื่อจะใหญ่ขนาดไหน มันก็สู้จนสุดใจขาดดิ้น อย่างที่เรารับรู้กันดีครับว่าแมลงยุคดึกดำบรรพ์นั้นส่วนมากจะตัวใหญ่ นั่นอาจเป็นเพราะว่าสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวย และรวมไปถึงเพื่อความอยู่รอดของพวกมันนั่นเอง จึงทำให้พวกมันต้องวิวัฒนาการตัวให้ใหญ่ขึ้น และโชคดีแล้วครับ ที่พวกมันสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว ไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่กล้าไปเดินในทุ่งในนาหรอกนะครับ เพราะเดี๋ยวเจอพวกมันเข้าแล้วจะยุ่ง บรรพบุรุษของสล็อต ถ้าพูดถึงเจ้าแห่งความ slow life ก็คงหนีไม่พ้นเจ้าสล็อตอย่างแน่นอน แต่คุณรู้หรือไม่ว่าบรรพบุรุษของมันไม่ได้เชื่องช้าและดูอ่อนแอเช่นนี้ เมกะทีเลียม หรือบรรพบุรุษของเจ้าสล็อตนั่นเอง ซึ่งเจ้านี่เคยเป็นเจ้าแห่งความทรงพลังรายหนึ่งบนโลกในช่วงยุคไพลโอซีนที่สูญพันธุ์ไปแล้ว พวกมันมีถิ่นกำเนิดอยู่ในทุ่งหญ้าทางตอนใต้ของโบลิเวีย มีความยาวตั้งแต่หัวถึงหางประมาณ 6 เมตร และมีน้ำหนักตัวมากถึง 4 ตันเลยทีเดียว ซึ่งพอๆกับช้างในยุคปัจจุบันเลยนะครับ นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าเมกะทีเลียมอาจเป็นสัตว์กินซาก โดยขโมยซากสัตว์ที่ตายแล้วจากนักล่าของสัตว์กินเนื้อชนิดอื่นๆนั่นเอง และจากการตรวจสอบฟอสซิลทำให้พอคาดการณ์ได้ว่าพวกมันสูญพันธุ์ไปในช่วงของยุคน้ำแข็ง ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เผ่าพันธุ์มนุษย์โฮโมซาเปียนได้เริ่มเข้ามาครอบครองโลกใบนี้ นั่นจึงทำให้นักโบราณคดีคาดว่าที่เจ้าสล็อตยักษ์นี้สูญพันธุ์ไป เพราะน้ำมือของมนุษย์นั่นเอง แต่ถ้าใครมีข้อมูลแบบอื่นก็คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ แมลงปอยักษ์ เมกานิวลอปซีดจัดเป็นแมลงปอที่มีขนาดตัวที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยอุบัติมาบนโลกนี้ มันมีความยาวตั้งแต่หัวถึงหางประมาณ 43 เซนติเมตร และมีความยาวของปีกอยู่ที่ประมาณ 33 เซนติเมตร ถ้าวัดความยาวจากปีกด้านซ้ายไปจดปีกด้านขวา จะมีความยาวของปีกอยู่ที่ประมาณ 71 เซนติเมตรเลยทีเดียว และคาดว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่บินบนท้องฟ้าได้ พวกมันสามารถล่าได้ทุกอย่างที่ขวางหน้า ไม่เว้นแม้กระทั่งสัตว์เลื้อยคลานที่เป็นบรรพบุรุษของไดโนเสาร์ พวกมันมีรูปร่างคล้ายแมลงปอ แต่ยังไม่จัดอยู่ในกลุ่มแมลงปอแท้ อย่างไรก็ตาม คนทั่วไปก็มักเรียกมันว่าแมลงปอยักษ์อยู่ดี เมกานิวลอปซีดอาศัยอยู่ตั้งแต่ช่วงยุคต้นเพอร์เมียน และสูญพันธุ์ไปในปลายยุคเพอร์เมียน ซึ่งเป็นการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา และมีการกวาดล้างสัตว์ในยุคนั้นไปมากกว่า 90% ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมแมลงในอดีตถึงมีขนาดตัวที่ใหญ่มาก เหตุผลแรกคือปริมาณออกซิเจนในยุคนั้นมีมากกว่าในปัจจุบัน และเหตุผลที่ 2 คือ สมัยนั้นยังไม่มีผู้ล่าขนาดใหญ่อย่างเช่นเทอโรซอร์ที่วิวัฒนาการขึ้นมาในภายหลังนั่นเอง จอมเขมือบใต้มหาสมุทร โมซาซอร์เป็นสัตว์เลื้อยคลานในทะเลขนาดมหึมากลุ่มสุดท้ายที่มีชีวิตอยู่บนโลกในปลายยุคครีเทเชียส ก่อนที่สัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ทั้งหมดจะสูญพันธุ์ไปเมื่อ 66 ล้านปีที่แล้ว แม้ว่ามันจะอาศัยอยู่ในมหาสมุทรแต่ก็ถูกจัดให้เป็นญาติกับพวกงูแล้วก็ตะกรวดนะครับ หรือจะบอกว่ามันเป็นกิ้งก่าทะเลยักษ์ก็ได้นะครับ หลายคนอาจสงสัยว่ามันเป็นญาติกับงูได้ยังไง นั่นเป็นเพราะว่าโครงสร้างขากรรไกรและกะโหลกศีรษะของมันสามารถยืดหยุ่นได้เหมือนงูนั่นเอง ในการว่ายน้ำของโมซาซอร์จะขยับลำตัวน้อยมาก เพราะมันจะใช้ครีบหางในการโบกพัดเหมือนกับปลาฉลาม อาหารหลักของพวกมันคือพวกมันกินได้ทุกอย่างที่ขวางหน้า รวมไปถึงไดโนเสาร์อีกด้วย แม้ว่าโมซาซอร์จะมีขนาดตัวที่ใหญ่มาก แต่มันก็อาจไม่เท่ากับในภาพยนตร์ที่ทำให้ดูใหญ่เกินจริงขึ้นไปอีก เพราะโมซาซอร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เท่าที่เคยถูกค้นพบมา มันมีความยาวอยู่ที่ 17 เมตรเท่านั้น เทียบได้กับฉลามยักษ์เมกาโลดอนเท่านั้นเอง หรือถ้าจะเปรียบเทียบกับสัตว์ทะเลในปัจจุบัน โมซาซอร์ก็จะมีขนาดเท่ากับวาฬหัวทุย ซึ่งเป็นสัตว์นักล่าที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน แต่โชคดีแล้วครับ ที่วาฬหัวทุยมาล่าแค่ปลากับกินหมึกทะเล ไม่ได้กินแหลกเหมือนกับโมซาซอร์ ราชาจระเข้ดึกดำบรรพ์ คาโปซูคัส คือจระเข้ยักษ์ดึกดำบรรพ์ มันมีวิวัฒนาการที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะพวกมันมีขาที่ยาวกว่าจระเข้ในปัจจุบัน ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อทำให้พวกมันสามารถวิ่งไล่จับเหยื่อบนบกได้ รวมไปถึงยังทำให้พวกมันว่ายน้ำได้คล่องแคล่วมากกว่าเดิมอีกด้วย พวกมันเคยมีชีวิตอยู่เมื่อราว 110 ล้านปีก่อน โดยคาดว่าน่าจะมีความยาวกว่า 6 เมตร หลังจากที่มีการค้นพบกะโหลกศีรษะเกือบสมบูรณ์แบบของมัน ทำให้เห็นว่าพวกมันมีเขี้ยวขนาดใหญ่ ยาว และแหลมเป็นอย่างมาก การล่าอาหารของพวกมันไม่เพียงแค่ซุ่มเฝ้าดูเหยื่ออยู่เฉยๆในน้ำเท่านั้น แต่พวกมันจะกระโจนขึ้นมาบนบกและวิ่งตะครุบเหยื่อ เช่น ไดโนเสาร์กินพืชที่ไม่ทันตั้งตัวเป็นต้น เขี้ยวของพวกมันสามารถเจาะทะลุผิวหนังและหักกระดูกของเหยื่อได้ภายในพริบตา หลังจากเป็นที่หวาดกลัวของสัตว์น้อยใหญ่มาเป็นเวลานาน เมื่อเข้าสู่ยุคน้ำแข็ง พวกมันก็สูญพันธุ์ลงไป คาดว่าเพราะอาหารของพวกมันมีจำนวนน้อยลง ทำให้พวกมันค่อยๆลดจำนวนลงเรื่อยๆจนสูญพันธุ์ แต่ก็ดีแล้วเนอะที่มันสูญพันธุ์ไปแล้ว เพราะจระเข้ในปัจจุบันยังน่ากลัวขนาดนี้ และถ้าพวกมันยังมีชีวิตอยู่จะบันเทิงกันขนาดไหน ปลายักษ์หุ้มเกราะ ดังเคิลฮอสเตียส ปลายักษ์หุ้มเกราะที่อาศัยอยู่ในช่วงยุคดีโอเนียน หรือเมื่อประมาณ 380 ถึง 360 ล้านปีก่อน โดยมีการขุดพบฟอสซิลของพวกมันเนี่ยอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ โปแลนด์ เบลเยียม แล้วก็โมร็อกโก โดยส่วนมากฟอสซิลนะครับที่พบเจอเนี่ยจะเป็นส่วนหัว นั่นจึงทำให้เราไม่แน่ชัดในเรื่องรูปร่างของตัวมัน แต่ที่แน่ๆคือส่วนหัวและช่วงต้นของลำตัวเนี่ยมันจะมีเกาะหุ้มอยู่ และตัวอย่างฟอสซิลขนาดใหญ่ที่สุดของปลาชนิดนี้ที่เคยพบมา ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรหรอกครับ คำนวณแล้วมันน่าจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 10 เมตร และมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 4 ตันเท่านั้นเอง ส่วนปากของมันนะครับ จะมีกระดูกเป็นจะงอยแข็งคล้ายกับปากเต่าทะเล และมีฟันที่แหลมคม วิเคราะห์กันว่าความรุนแรงในการกัดของมันนั้นสูงถึง 8,000 ปอนด์ต่อตารางนิ้วเลยทีเดียว ซึ่งแรงกว่าฉลามหลายเท่า เพราะฉลามในยุคนั้นก็ยังเป็นอาหารอย่างหนึ่งของมันด้วยนะครับ และยังคาดการณ์กันว่าฟันอันทรงพลังของมันนั้นสามารถที่จะเจาะเกราะของปลาและสัตว์ชนิดอื่นๆ ซึ่งรวมไปถึงพวกเดียวกันเองได้ไม่ยาก ถือว่าเป็นความโชคดีมากนะครับ ที่พวกมันสูญพันธุ์ไปแล้ว ไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่กล้าลงไปเล่นน้ำอย่างแน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ บางคนอาจสงสัยว่าทำไมเราไม่เอาไทแรนโนซอรัสหรือทีเล็กมานำเสนอ นั่นเป็นเพราะว่าเราเห็นกันบ่อยแล้วครับ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องโอ้โหจริงดิด้วยนะครับ